มาไม่ถึงเจียงโมงหยิกผมล็อก ก็ถึงด่าผมทุกอย่างหยิกผมทุกอย่างแต่ผมเดี๋ยวเราจากตูเลยเนี่ยผมใช้เกลือเลยผมคือว่าตั้งใจล็อกเลยไม่มีอะไรเลยแต่แกมาด่าแม่ผม
ข่าวนี้ขยี้ต่อมีเรื่องของลูกเขยที่หาดใหญ่คนนึงค่ะบอกแค้นแม่ยายมากพรากลูกพรากเมียไปจากเขาจะให้เมียเขาแต่งงานใหม่ดังนั้นก็เลยเอาปืนไปยิงปากแม่ยายลูกเขยคนนี้ชื่อว่านายโต้หรือนายอดิศรอายุ30ปีนะคะแต่งงานอยู่กินกับภรรยามา13ปีมีลูกด้วยกัน3คนลูกเนี่ยอายุไล่กันเลย10ขวบ7ขวบคนเล็ก5ขวบเท่านั้นเองทีนี้ประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนอยู่ๆแม่ยายเนี่ยก็พาลูกกับเมีย กลับไปที่บ้านนะคะแยกให้ออกห่างจากนายโต้นายโต้ก็ไปตามถามแม่ยายว่าพาลูกพาเมียเขาไปทำไมแม่ยายก็ตอบว่าไม่อยากให้อยู่กับนายโต้แล้วเพราะว่าลูกสาวอยู่กับนายโต้ก็มีแต่ลำบากนายโต้ก็งงเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยทะเลาะมีปัญหาอะไรกับเมียเลยแล้วก็ตั้งใจเลี้ยงลูก3คนเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำงานหาเงินส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวอยู่ๆแม่ยายเนี่ยมาพาลูกพาเมียเขาไปแล้วพอเขาไปตามถามแม่ยายก็เอาแต่ตอบแต่ว่าลูกสาวอยู่กับเขาเนี่ยจะลำบากแถมยังบอกว่ามีคนจะมาสู่ขอเมียเขาจะให้เมียเขาแต่งงานใหม่แล้วนะคะเขาก็เลยพยายามไปตามถามกับเมียว่าเมียเนี่ยเห็นด้วยกับแม่ยายไหมหรือยังไงทำไมจะเลิกกันแล้วเอาลูกเขาไปด้วยทีนี้ปรากฏว่าภรรยาก็ไม่สามารถตอบอะไรในโต้ได้ชัดเจนก็เอาแต่บอกว่างั้นมาเจอกันเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันในโต้เนี่ยบอกนี้ว่าเขารู้มาจากลูกว่ามีผู้ชายมาหาเมียเขาที่บ้านเคยมารับลูกเมียเขาออกไปกินข้าวด้วยเห็นกับตาตัวเองมาแล้วถึงขั้นที่เคยเข้าไปพูดกับผู้ชายคนนั้นว่าเนี่ยลูกเมียผมยังไม่ได้เลิกยังไม่ได้หย่าขาดจากกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วแม่ยายก็บอกว่าเนี่ยเมียเขากำลังจะแต่งงานใหม่เขาก็เลยนัดหมายกันเมื่อวานนี้นะคะว่าจะเข้าไปคุยกับเมียที่บ้านแม่ยายเคลียร์กันให้จบเลยว่าตกลงแล้วจะเอายังไงปรากฏว่าพอไปถึงบ้านไม่เจอเมียตัวเองค่ะเมียอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ลูกก็อยู่3คนเขาก็เลยเข้าไปนั่งรอในบ้านแม่ยายกะว่าจะกินข้าวกับลูกปรากฏว่าถูกแม่ยายไล่ออกจากบ้านเขาบอกขอนั่งอีก5นาทีแม่ยายก็ไม่ให้นั่งไล่อย่างเดียวในโต้บอกเขาก็เดินออกมาแล้วตัดสินใจใช้ปืนลูกโม่.38ที่พกไปด้วยนะคะหันไปยิงใส่แม่ยายยิงเข้าปาก ทะลุออกแก้ม
ผมไม่รู้ที่ว่ามีมือที่สามขึ้นมา ก็อยู่ๆลูกมาบอกว่าคนนี้ป้าไปกินคนนั้นป้าไปกินคือผมตั้งใจยิงคือว่าความที่ว่าเจ็บใจทั้งแม่ยายทั้งเมียยิงว่าผมในบ้านเขาปรึกษาตรงคนเมียแกยืนนะผมเดี๋ยวคือเดี๋ยวด่าทุกอย่างหยิกล็อกถึงเขาเล้งขึ้นเสียงดังผมมาไม่ถึงเจียงโมงหยิกผมล็อก ก็ถึงด่าผมทุกอย่างหยิกผมทุกอย่างแต่ผมเดี๋ยวเราจากตูเลยเนี่ยผมใช้เกลือเลยผมคือว่าตั้งใจล็อกเลยไม่มีอะไรเลยแต่แกมาด่าแม่ผมไอ้มึงไม่ต้องเยียบไม่ต้องมาเลยข้ามมาคือว่าผมมาโบงเลยคือว่าหันมายิงดูดิ
โดนฟันกระเด็นร่วงอยู่กับตรงจุดเกิดเหตุตรงหน้าบ้านแม่ยายเลยนะคะจากนั้นในโต้เนี่ยก็พยายามจะขึ้นรถเก๋งขับหนีแต่ว่าญาติฝั่งเมียเนี่ยวิ่งออกมาล้อมเขาแล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยทุบใส่กระจกหน้ารถโต้ก็เลยต้องทิ้งรถแล้ววิ่งหายลงไปในดงผักบุ้งก่อเหตุตั้งแต่2 ทุ่มเดินไปเรื่อยหนีไปเรื่อยจนไปจนมุมหมดแรงอยู่ที่ปั๊มน้ำมันก็เลยขอให้พนักงานปั๊มเนี่ยโทรแจ้งตำรวจเขาจะมอบตัวแล้วนะคะพอมอบตัวเสร็จเจ้าตัวก็อ้างบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พกปืนไปบ้านแม่ยาย ไม่ได้ตั้งใจยิงแม่ยายเลยนะคะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ถูกแม่ยายไล่ออกจากบ้านประกอบกับโมโหด้วยที่แม่ยายบอกว่าจะให้เมียเขาแต่งงานใหม่ เขาบอกว่าจริงๆที่พกปืนไปอ่ะตั้งใจจะไปยิงหัวตัวเองที่บ้านแม่ยายจะไป ปลิดชีพตัวเองที่นั่นแต่ว่าโมโหแม่ยายซะก่อนก็เลยเอาปืนยิงแม่ยายไปแต่ว่าตอนนี้แม่ยายอาการสาหัสแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมียในโต้ก็ยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าทำไมถึงได้ยอมย้ายออกจากบ้านที่อยู่กับในโต้เนี่ยกลับไปอยู่บ้านแม่ตัวเองข้อมูลทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมีแต่การให้ปากคำจากฝั่งในโต้คนเดียวเท่านั้นซึ่งถูกตำรวจแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ